คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการรีวิวรองเท้าต่อจากคลิปที่แล้วเลย คลิปที่แล้วเป็น Dunk Low ของผู้หญิง แต่คลิปนี้จะเป็น Nike Dunk Low ของผู้ชาย ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวเป็น Nike Dunk Low Retro UNC เพิ่งผลิตในปี 2021 ที่ผ่านมานี้เอง detail จะเป็นยังไง สวยแค่ไหน ราคา resale เป็นยังไง ไปรับชมกันเลยครับ let's go เฮ้สวัสดีครับ ผมฟิลผมจาก Channel Field on Feet Channel พาเพื่อนไป on feet ในสถานที่ต่างๆนะครับสุดเฟี้ยวนะครับผม วันนี้บอกตั้งแต่ต้นคลิปบอกตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีการรีวิว Nike Dunk Low UNC หลายๆคนก็อาจจะสงสัยนะครับผมว่าสี UNC คืออะไร เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับสำหรับใครที่รู้แล้วก็ขออภัยด้วย แต่ว่าผมเชื่อว่ายังมีคนไม่รู้ก็เลยอยากมาอธิบายตรงคำว่า UNC เนี่ยให้กระจ่างและชัดเจนมากขึ้นนะครับผมตัวนี้ resale เท่าไหร่ ราคาป้ายเท่าไหร่ Nike Dunk Low อย่างที่บอกในหลายๆคลิปนะผมอาจจะไม่พูดถึงประวัติมันเยอะมากเอาง่ายๆมันผลิตตั้งแต่ปี 1985 ได้กลับมานิยมเนี่ยในปี 2020 นำร่องโดย Dunk Low Travis Scott Dunk Low Off-White ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวผลิตในปี 2021 ที่ผ่านมา ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันชื่อว่า Nike Dunk Low Retro UNC มันเป็นโมเดล Retro ที่มันแตกต่างกับ Dunk Low ปี 2020 ถ้าใครอยากรู้ว่ามันแตกต่างกันยังไง สามารถดูได้ที่คลิปนี้นะครับผม ส่วนประวัติอะไรมากมายเนี่ยคงไม่พูดถึงแล้ว เพราะว่ากระแส Nike Dunk เข้าถึงทุกคนในตอนนี้นะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวเจาะถึง detail ชื่อสีอะไรหลายอย่างไปพร้อมกันเลยนะครับผมพร้อมแล้วไปกันเลยครับ มาดูที่ตัวกล่องนะครับผมตัวกล่องนะครับผมเป็นกล่อง Nike ปกติเลย มันเป็นกล่องสีแดง แล้วก็สกรีนสีขาวปกติ วันนี้เนี่ยผมได้เป็นไซส์ 10 US นะครับผมตัวนี้เนี่ยชื่อมันชื่อว่า Nike Dunk Low Retro นะครับผมรอบกล่องก็ปกติครับไม่ได้มีความพิเศษอะไรใดๆทั้งสิ้นนะกระดาษนะครับผมกระดาษห่อรองเท้าก็เป็นกระดาษแบบปกติเลย เป็นกระดาษธรรมดาของ Nike Dunk เลยนะครับผมเปิดมาเราก็จะเจอกับตัวรองเท้า Dunk Low แล้วนะครับขออนุญาตหยิบข้างเดียวแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวนี้ทั้งสองข้างเนี่ยมันมี detail ที่เหมือนกันหมดเลยนะครับก็เลยหยิบมาแค่ข้างเดียวเนาะย้ำกันดีครับตัวนี้คือ Nike Dunk Low UNC หรือว่าหลายๆคนอาจจะเรียกว่าเป็น University Blue นะครับผมตัวนี้ผลิตวันที่ 24 เดือน 6 ปี 2021 ที่ผ่านมานี้เองนะครับผมก็ผ่านมาประมาณ 5 เดือนแล้วสำหรับคู่นี้ซึ่งก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับรองเท้าไม่ได้เก่าเป็นรองเท้าใหม่อยู่ในปี 2021 นะครับตัวนี้หลายๆคนอาจจะเรียกว่าเป็น University Blue หรือบางคนเรียกว่า UNC นะครับซึ่งคำว่า UNC เนี่ยแหละผมว่าหลายๆคนอาจยังคงสงสัยอยู่สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาในวงการรองเท้าว่าเฮ้ยทำไมถึงชื่อว่า UNC ซึ่ง UNC เนี่ยมันย่อมาจาก University นะครับ ตัว U ก็คือย่อมาจาก University ตัว N คือ North Carolina ตัว C ย่อมาจาก Chapel Hill นะครับผมเมื่อรวมกัน UNC ก็จะเป็น University North Carolina Chapel Hill ชื่อของมหาลัย ซึ่งพอผมไป search ในมหาลัย อย่างที่บอกครับ เหมือนใน Georgetown ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ พอไป search ดูถึงโลโก้ ก็เข้าใจเลยครับว่าทำไมถึงชื่อว่า UNC เพราะโลโก้ของมหาลัย UNC ขอเรียกแค่นี้นะ มันเป็นสีขาวสลับสีฟ้าแบบนี้เลยครับ ชัดเจนนะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเห็นแล้วชัดเจน แล้วข้อนี้เนี่ยน่าจะกระจ่างสำหรับหลายคนที่ยังสงสัยว่า UNC มันย่อมาจากอะไร ก็คือชื่อตัวย่อมหาลัยนั่นเองนะครับ โทนสีก็ใช้โทนสีของมหาลัยมาใช้เป็น inspiration ของรองเท้าตัวนี้นะครับ วัสดุตัวนี้ทั้งหมดยกเว้น
Okay.
midsole outsole แล้วก็ลิ้นรองเท้าเนี่ยจะเป็นหนังทั้งหมดเลยเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกโมเดลเรโทรกับโมเดล SP เนี่ยวัสดุของเขาแตกต่างกันอย่างชัดเจนครับ ตัวนี้จะเป็นวัสดุหนังนะ แต่เป็นหนังแบบหนังสังเคราะห์ ซึ่งมันจะไม่ค่อยพรีเมียมมากแต่มันก็พรีเมียมนะ ถ้าเทียบกับ SP เนี่ยมันจะพรีเมียมไม่เท่ากันอยู่แล้ว แต่ข้อดีของเรโทรเนี่ยคือเขาผลิตมาได้เยอะ แล้วก็ colorway หลาย ๆ อย่างเนี่ยมีความหลากหลายมากกว่าตัว SP ตัวนี้นะครับผมก็เป็นสี University Blue นะ ก็เป็นสีขาวสลับสีฟ้านะครับ ตัดกันสวยงามมาก ๆ ตัวนี้ โอเค มาเข้าถึงรายละเอียดกันเลย ตัวนี้วัสดุสีอะไร ด้ายที่เย็บจะเป็นสีนั้นทั้งหมดเลยนะครับผมยกเว้นตรง swoosh นะ เหมือนตัวสีชมพูที่เพิ่งรีวิวไปอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ก็จะมีด้ายสีขาวเนี่ย ตรงนี้ขึ้นมานิดเดียวเท่านั้นนะครับผม toe box ครับก็จะได้เป็น toe box สีขาวครับ lace guard จะเป็นสีฟ้า University Blue ทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงตรง swoosh ด้วยนะครับส่วนใต้ swoosh เนี่ยจะเป็นสีขาว ซึ่งเฮ้ยผมโอเคมากเลยนะ ผมรู้สึกว่าสีเนี่ยมันตัดกันดี แล้วก็ดูสวยงามมากๆ heel counter เราจะได้เป็นสีฟ้า
Okay.
University Blue นะครับสวยงามมากๆ ป้ายหลังรองเท้าครับผมเราจะได้เป็นป้าย Nike ครับป้ายสีฟ้าด้ายที่เย็บจะเป็นสีขาว มาถึงลิ้นครับลิ้นเนี่ยเราจะได้เป็นลิ้น Nike นะลิ้นสีขาวแล้วก็ปัก Nike เนี่ยสี University Blue ตัวลิ้นจะเป็นวัสดุไนลอนนะครับผมข้างนอกลิ้นเนี่ยจะเป็นสีขาว ใต้ลิ้นเนี่ยจะเป็นสีฟ้าปกติเลย ซึ่งตัวนี้ผมได้มาเป็นป้ายไทยนะเนี่ยมาดูตรงเชือกครับ ตัวนี้ไม่มีเชือกแถมนะแล้วก็ได้เป็นเชือกไนลอนสีฟ้า University Blue ปกติเลย บอกในหลาย ๆ คลิปแล้วว่าผมไม่ค่อยชอบเชือกแบบนี้นะ ก็อยู่ที่ความคิดเห็นส่วนตัวของแต่ละคนนะ ผมรู้สึกว่าเชือกตัวนี้มันดูเบา ๆ ไงไม่รู้อะนะครับ อาจจะพูดซ้ำหน่อยนะ เพราะผมเชื่อว่าบางคนอาจจะมาดูเป็นคลิปแรกในช่องผมนะครับ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ ตัวเชือกเนี่ยมันจะมีความเบาเว้ย แล้วผมรู้สึกว่าตัวเชือกไนลอนเนี่ยมันไม่ค่อยเข้ากับโมเดล Dunk Low ส่วนตัวชอบเชือก cotton มากกว่า มันจะดูเข้ากับ Dunk Low มันจะดูแบบคลาสสิกมากกว่านะครับ ซึ่งวิธีแก้ตัวนี้ก็ไม่ยากครับ สามารถไปซื้อได้ที่ Nike by You ที่ผมเคยทำคลิปไว้นะครับผมเขามีเชือกขาย มีดูเบขาย สามารถสลักชื่อเราได้ด้วยนะครับ สามารถไปดูได้ที่คลิปนี้เลยนะครับ midsole นะครับ midsole เนี่ยเราจะได้เป็น midsole สีขาว เย็บได้สีขาวทั้งหมดเลยนะครับผม ส่วนเอาโซเราจะได้เป็นเอาโซสีฟ้า University Blue แล้วก็มีปั๊มโลโก้ Nike ตรงนี้เป็นปกติของ Dunk Low คอรองเท้าเนี่ยเราจะได้เป็นผ้า mesh เนี่ยเย็บคอในรองเท้ามา แล้วก็มีฟองน้ำเล็กน้อยนะครับ mesh เป็นสีฟ้าส่วน insole ข้างในนะครับผมเราจะได้เป็น insole สีฟ้าเช่นกัน สกรีนเป็น Nike สีขาวนะครับ บอกในหลายคลิปและคลิปนี้ก็จะบอกอีกทีหนึ่งว่าถ้าใส่นานๆ สกรีนตรงนี้มันอาจจะหลุดได้นะ เพราะผมเคยเห็นหลายเคสหลุดง่ายมากๆนะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ Nike Dunk Low Retro UNC หรือว่า University Blue นะครับ Sizing นะครับผมให้ว่าตรงไซส์นะครับส่วนตัวนะ เพราะว่าตอนนี้ผมใส่ตรงไซส์อยู่นะสำหรับ Dunk Low ตัวสีส้มก็ใส่ตรงไซส์แต่ตัวนี้จะไม่มีการ on feet นะรีวิวเสร็จผมจะขายเลยนะครับราคาป้ายมันอยู่ที่ 3,600 บาทนะครับผมตามป้ายไทยที่บอกตรงนี้เลยเนาะ3,600 บาทนะครับ ส่วน resale ของมันตอนนี้นะ ถ้าผมเช็คจากเว็บสะสมนะไซส์ 10 US ไม่มีขายนะในตอนนี้สำหรับสะสม เอาเป็นว่าประมาณนะมันจะประมาณถูกสุดจริงๆนะ ถ้าแบบดวงดีเจอนะก็ 9,000 นะครับ ส่วนแพงๆ ก็จะประมาณ 13,000 rate คือ 9,000 ถึง 13,000 คุณสามารถซื้อ Nike Dunk Low UNC ได้ทุกไซส์นะครับ โอเคเนาะ rate ราคาก็จะประมาณนี้แหละนะครับ แล้วแต่ไซส์เนาะ แล้วสามารถไปลองหากันได้ครับในกลุ่ม Facebook หรือจะสั่งในเว็บสะสมก็ได้นะ ง่ายได้สะดวกดีเนาะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยมในช่วงหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่จัสตินบีเบอร์เนี่ยใส่ตัว UNC ตัวนี้เนี่ยไปอะไรสักอย่างเนี่ยผมมีขึ้นรูปให้ดูที่ใส่สูทแล้วก็ใส่รองเท้า University Blue ตัวนี้ Dunk Low ตัวนี้ก็ทำให้เกิดกระแสทำให้คนอยากได้มาพักหนึ่งเหมือนกัน ก็ลองไปหาดูในเว็บสะสมหรือว่าสั่งใน Facebook ก็ได้เนาะโอเค วันนี้ก็มีประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิว Nike Dunk Low Retro UNC หรือว่า University Blue เนี่ยแหละนะครับพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ มีอะไรสงสัยสามารถคอมเมนต์บอกผมได้ ถ้าผมพูด detail อะไรที่มันยังไม่ครบ หรือว่ามันยังมีอะไรที่มันขาดไปเนี่ยสามารถบอกได้เลย แล้วก็ถ้าตัวรองเท้ามันยังอยู่กับผมอยู่ ถ้าผมยังไม่ได้ขายไปแล้วมีคำถามมาเนี่ยให้ผมดูเช็ค detail รองเท้าเพิ่มเติมเนี่ยสามารถพิมพ์บอกไว้ได้เลย ถ้าตอนนั้นยังมีอยู่เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับผม วันนี้ก็มีประมาณนี้ผม และอย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Phil on Feet ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะจะไม่พลาดคลิปใหม่ของ Phil on Feet นะ ส่วนใหญ่ตอนนี้จะลงประมาณวันจันทร์5โมงเย็นนะครับผมเราติดตามกันได้ทุกวันจันทร์นะครับผม คลิปหน้าฟิลพาไป on feet ที่ไหนจะรีวิวอะไร แล้วเจอกันครับผม Let's get it. เออไม่มีการ on feet นะ ไม่มีการ on feet นะครับตัวนี้